วันนี้เราก็จะมาลดค่าไฟบ้านของตาและยายกันนะครับผม อ่าซึ่งวันนี้นะครับอ่าเราเห็นบิลค่าไฟแล้วตกใจมากนะครับผมค่าไฟอยู่ที่เฉลี่ย หนึ่งพันเก้าร้อย บาทถึง สองพัน บาทต่อเดือนนะครับ โดยอุปกรณ์ที่กินไฟเยอะที่สุดภายในบ้านก็คือเจ้าตู้ตัวนี้ครับ เป็นตู้แช่นะครับผมรุ่นสมัย ยี่สิบ ปีที่แล้วนะครับ ตั้งแต่ผมยังเป็นเด็กเลยนะครับ อ่าค่าไฟพุ่งสูงมากนะครับผมอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อย กว่าบาท เกือบ สองพัน นะครับ อ่าตัวนี้นะครับผมผมแจ้งไว้ก่อนนะครับว่าตัวนี้นะครับ เทอร์โมสตาร์ทนะครับผมอ่าใช้ไม่ได้นะครับผมอ่าซื้อเปลี่ยนใหม่ก็ใช้ไม่ได้ เพราะว่าความเย็นของตู้เย็นเนี่ยมันไม่ถึงนะครับ มันไม่ติดลบ พอที่เทอร์โมสตาร์ทจะตัดได้นะครับ ตัวนี้นะครับผมวัดอุณหภูมินะครับ ต่ำสุดอยู่ไม่ถึงติดลบครับ อยู่ที่ สอง องศาเท่านั้นนะครับผมนี่คือต่ำสุดแล้วนะครับ แต่ว่าอ่าเบียร์อะไรก็เย็นอยู่นะครับผมเย็นเย็นนะครับ อ่าแล้ววันนี้นะครับเราจะมาลดค่าไฟกันนะครับ ตอนนี้อุณหภูมิอยู่ที่ สี่จุดหนึ่ง องศานะครับ เพราะว่าผมเพิ่งทำอะไรเสร็จนะครับ ถอดเครื่องเกือบ สอง ชั่วโมง อ่าอยู่ที่ประมาณ สี่ องศานะครับอ่าผมได้วัดอุณหภูมิแล้วนะครับผมอุณหภูมิคงที่นะครับ สอง ชั่วโมงก็ยังคงที่อยู่อยู่ที่ สี่ นะครับผมแล้วก็เลยทำการติดตัวนี้ครับ ตัวนี้เป็นตัวเขาเรียกว่าอ่า timer ดิจิตอลนะครับ หรือว่า digital timer นั่นเองนะครับผมอ่าซึ่งตอนนี้นะครับผมโปรแกรมไว้นะครับ สามารถรับโปรแกรมได้สูงถึง สิบห้า หรือ สิบหก โปรแกรมนะครับผมผมโปรแกรมไว้ให้ตู้เย็นตู้นี้นะครับทำงานอยู่ที่ประมาณ สี่ ชั่วโมงต่อวันนะครับ เท่านั้นนะครับ เพราะว่าปกติตู้เย็นเนี่ยครับผมตาแกแกจะใช้เป็นเบเกอร์ นี่นะครับ ก็คือตื่นเช้ามาแกจะยกขึ้นนะครับผมก็ทำงานตั้งแต่หกโมงจนถึงอ่า ตั้งแต่หกโมงเช้านะครับจนถึงหกโมงเย็นเลยทีเดียวนะครับคำนวณแล้วจะอยู่ประมาณสักเฉลี่ย สิบสี่ ชั่วโมงต่อวัน นะครับผมก็คือตู้เย็นทำงานรันตู้เย็น สิบสี่ ชั่วโมงต่อวันโอ้โหกินไฟเยอะมาก และทีนี้เนี่ย เทอร์โมสตัทไม่ตัดด้วยนะครับผมค่าไฟก็เลยบานปลายนะครับตอนนี้ผมก็เลยปรับมาเปลี่ยนมาเป็น auto นะครับ ก็คือใช้ auto นะครับผมตั้งเวลานะครับ ตัวนี้ผมตั้งนะครับ ผมมาดูครับ ผมตั้งเวลาไว้ อ่าขออนุญาตนะเป็นแนวนอนก็คือให้ตัวเครื่องทำงานตั้งแต่เจ็ดโมงนะครับ แล้วก็ตัดอยู่ที่แปดโมงนะครับผมจากนั้นนะครับให้ตัวเครื่องทำงานอีกครั้งอยู่ที่เก้าโมงนะครับผม อ่าแล้วก็ตัดตอนสิบโมงนะครับ อ่าแล้วก็ทีนี้ก็ขยับเป็นสองชั่วโมงนะครับ ทีนี้ก็คือทำงานสิบสองชั่วโมงนะครับ อ่าตัดอยู่ที่อ่าทำงานตั้งแต่เที่ยงนะครับ ตัดอยู่ที่บ่ายหนึ่งนะครับ แล้วก็ทำงานอีกทีก็คือบ่ายสามโมง จนถึงอ่าหกโมงก็คือตัดอ่าไม่ใช่สี่โมงก็คือตัด นะครับ ผมแค่นี้นะผม อ่าแค่นี้ นะครับ ก็คือทำงานแค่สี่ชั่วโมงรวมๆนะครับ ประมาณนี้นะครับ จากสิบสี่ชั่วโมงเหลือสี่ชั่วโมงนะครับ เดี๋ยวเรามาดูค่าไฟที่ลดกันนะครับหนึ่งเดือนนะครับ เราจะมาดู ค่าไฟกันนะครับ ว่าจะเหลือเท่าไหร่ นะครับ ผมรอรอติดตามกันนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ